แต่เคสที่กูเจอแล้วมันเหี้ยมาก Insidious คือกูไปดูกับเพื่อน ตอนที่เข้าไปในโรงอะ กูได้ยินเสียงเด็กเล็ก เด็กแบบน่าจะประมาณสัก เจ็ด ขวบ พ่อแม่พาลูกมาดู คือช่วงนั้นมันก็ไม่ได้มีแอนิเมชันหรืออะไรด้วย แล้วตอนนั้นมัน สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม อะ แล้วหนังเรื่อง Insidious อะ คือหนังผีอะ แล้วท้ายสุดตอนผีโผล่มาหรืออะไร แล้วเด็กมันร้องอะ คุณคิดยังไงพาเด็กมาดู Insidious
เจอเจอเจอเหมือนกัน
มัน เราสงสารเด็กอะ เด็กที่เขายังไม่เข้าใจว่าหนังไอ้เนี่ยมันคือการ set up แล้วเด็กมันอาจจะจำไปจนแบบแก่เหมือนตอนเด็ก ๆ ที่กูเจอไอ้นิ้วเขมือบ Freddy อะ คือแค่มันฉายช่อง เจ็ด แล้วเปิดไปเจอไอ้พวกที่หนังมันฉายตอนกลางคืนอะ แล้วเจอ Freddy นิ้วเขมือบเข้าไปในฝัน ที่แบบคนมันหลับฝันแล้ว Freddy ก็จะมาฆ่าเขา แค่นั้นกูยังกลัวแบบนอนไม่หลับไม่กล้าคลุมโปงต้องเปิดไฟแล้วอะ แล้วแบบพ่อแม่ ทำไมคุณถึงพาลูกมาดู Insidious อะ กลับกันนะ คุณพาลูกมาดู Lion King กูไม่มีปัญหาเลย ถ้าเกิดกูดู Lion King กูเตรียมใจด้วยอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่ามันคือแบบ เออ มัน safety สำหรับเด็ก